สวัสดีสมาชิกครับชวนชมรถใช้งานสวยๆหนึ่งคันนะครับราคาหลักหมื่นนะครับคันนี้ Mazda สาม Sunroof นะครับมี Sunroof ด้วยครับเป็นตัวท็อปเครื่อง สองจุดศูนย์ ออโต้ปี สองพันห้า นะครับรถสวยสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับคันนี้ไม่เคยชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับไม่เคยติดแก๊สครับรถสวยสภาพงามมากๆนะครับเป็นตัวท็อปซันรูฟสี่ประตูนะครับคันนี้ใครสนใจอยากได้ใช้งานนะครับมาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับราคาหลักหมื่นนะครับเปิดราคานี้เลยครับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถสวยสมบูรณ์ครับบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับคันนี้ขายเงินสดอย่างเดียวเท่านั้นนะครับรถปีลึกนะครับสภาพดูแลมาดีมากๆนะครับรถสภาพพร้อมใช้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับสรุประบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบทั้งคันนะครับกระจกซ้ายขวาปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้าสี่บานนะครับรถสวยสมบูรณ์สุดๆนะครับสมาชิกพิจารณาตัดสินใจดูได้เลยครับกับรถสวยๆสภาพงามๆแบบนี้นะครับ Mazda สาม Sunroof ตัวท็อปปี สองพันห้า นะครับดูแลสภาพมันดีมากๆนะครับภายในใหม่กริบเลยครับ พวงมาลัย multifunction แล้วก็มีซันรูฟนะครับระบบไฟฟ้าซันรูฟใช้งานได้ครบสมบูรณ์ทั้งคันนะครับใครที่กำลังหารถราคาหลักหมื่นนะครับคันนี้ สองจุดศูนย์ ออโต้น้ำมันล้วนยังไม่เคยติดแก๊สนะครับรถสภาพสมบูรณ์สุดๆนะครับภายในเบาะหนังสภาพงามระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบราคา เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับบริการจัดส่งทั่วไทยการันตีนะครับไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำรับประกันเกียร์เครื่องยนต์อีกหนึ่งเดือนนะครับรับประกันเกียร์เครื่องยนต์หนึ่งเดือนรถสวยสภาพงามมากๆนะครับกับราคานี้สภาพนี้นะครับสนใจมาเช็คมาชมดูรถทดลองขับมินบุรีนะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับภายในสวยระบบไฟฟ้าใช้ครบนะครับมาเลยครับ สองแสนสามหมื่น กิโลเมตรนะครับที่ใช้งานไปนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้า จนปัจจุบันก็ต้องบอกเลยว่าใช้น้อยดูแลดีสุดๆนะครับมาชมมาเช็คนะครับเหมาะสำหรับสมาชิกที่กำลังหารถราคาหลักหมื่นนะครับชอบค่าย Mazda นะครับคันนี้น่าจะเป็นตัวเลือกเป็นคำตอบให้กับสมาชิกได้อย่างแน่นอนนะครับรถสวยรถดีรถคัดรถเช็คเรียบร้อยสมาชิกพิจารณาและตัดสินใจนะครับภายในสวยสะอาดเบาะหนังสภาพดีมากๆนะครับมาชมเลยครับรถสวยสมบูรณ์แบบนี้ถูกใจสมาชิกก็ฝากไว้เป็นตัวเลือกนะครับกับราคาและสภาพแบบนี้ก็ที่เหลือตัดสินใจได้เลยครับเปิดราคานี้เลยนะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับเตรียมตัวเตรียมใจมาขับกลับไปได้เลยครับรถสวยสภาพดีคัดแล้วเช็คแล้วนะครับราคานี้ถูกใจโทรสอบถามมาเช็คมาชมมาดูรถทดลองขับได้เลยครับสภาพดีมากๆครับคันนี้